แกใครเคยเป็นเหมือนกันมั่ง แบบตอนที่เราอ่านนิยายใช่ปะเราก็จะมีเวอร์ชั่นของคนจริงๆอะอยู่ในหัว และทีเนี้ยอีไปอ่านนิยายเรื่องหนึ่งเว้ยแล้วแบบแอบคิดว่าถ้าเกิดเป็นคู่จิ้นคู่นั้นคู่นี้อะถ้าเข้า character แบบเนี้ยมันจะออกมาเป็นแบบไหน คือเรื่องเนี้ยเขาจะเป็นแนวแอคชั่นโรแมนติกนางเอกคนแรกอะชื่อยานิน ยานินเนี่ยเขาจะเป็น feel แบบ boss อะเป็นหัวหน้าทีมปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย character คือเป็นคนโหดโหดดุดุจริงจังอะแก ส่วนนางเอกอีกคนนึงอะชื่อนิถา อดีตเนี่ยชีเคยเป็นบอดี้การ์ดและชีก็ย้ายมาทำงานแบบมาร่วมทีมเหมือนเป็น feel เด็กใหม่ แต่นิถาเนี่ย character คือจะออกดื้อๆพูดตรง แต่คือสองคนนี้ต้องมาทำงานร่วมกันในทีม โดยที่แบบว่าไม่ได้เต็มใจอะซึ่งแรกๆอะมันเริ่มจากความเหม็นหน้ากันก่อน แต่หลังๆอะมันชักจะเป็นเรื่องของหัวใจแล้วอะดี ซึ่ง character แบบเนี้ยคู่แรกที่นึกถึงเลยอะคือฟรีนเบกกี้เว้ยแก คือน้องฟรีนเนี่ยเขาจะมี inner ของความเป็น boss มีความเท่ มีความดุ แต่เขาจะมีความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ในนั้น ส่วนน้องเบกกี้อะถ้าให้มารับบทเป็นนิถาคือแบบเป็น feel ดื้อๆซนๆ ต่อปากต่อคำได้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันน่าจะน่ารักมากอะแก ซึ่งฟรีนเบกกี้อะเราเคยเห็นเคมีของความเป็น boss กับลูกน้องอยู่แล้วจาก GAP The Series นึกออกไหมแล้วเรื่องเนี้ยถ้าเกิดว่าน้องฟรีนมารับบทเป็น boss หัวหน้าทีมปฏิบัติการ แล้วก็น้องเบกกี้มารับบทเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแบบดื้อๆหน่อยอะไรเงี้ยเออคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเหมาะมาก คู่ที่สองที่นึกถึงเลยนะก็คือคู่ของน้ำตาลฟิล์ม ซึ่งน้ำตาลอ่ะถ้ารับบทเป็น boss ยานินอีรู้สึกว่าน้ำตาลอ่ะเขาสามารถเข้า character ของความเป็น boss ที่สุขุมคุมเกมได้ ส่วนน้องฟิล์มน้องฟิล์มคือแบบว่าเป็นไอ้เต้าเด็กใหม่อะไรอย่างงี้นึกออกไหมเรารู้สึกว่าถ้าจะให้บทที่มีความขี้เล่นหยอดเก่ง แล้วเห็นน้องฟิล์มในมุมที่แบบว่าเตาะบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วมันน่าดูอะแก และอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าถ้าฟิล์มน้ำตาลได้มาเล่นบู๊แอคชั่นนะรู้สึกว่าสองคนนี้จะเป็น partner ที่แบบปังระเบิดเลย คู่ที่สามคู่นี้คือแบบไม่นึกถึงไม่ได้เลยจริงๆ คือภาพมันผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือคู่อิงลอตทุกคน คือด้วยความที่อิงฟ้าเราเคยเห็นเขาเล่นในบทบาทของตำรวจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหน่วยก้านคือได้เลย คือนี่นึกภาพนะ ถ้าอิงฟ้ามาเล่นเป็นบอสยานิน ซึ่งเขาจะมีความเป็น look ผู้ใหญ่กว่า มีความสุขุม มีความนิ่ง มีความจริงจัง แล้วก็ดุดุหน่อยอะแต่เป็นคนดูแล take care เก่ง นี่ไง เออนี่รู้สึกว่าถ้าอิงฟ้าเล่นบทเนี้ยคือเหมาะมาก ส่วนชาลอตถ้ามารับบทที่แบบว่าเป็นลูกน้องที่แบบมีความน่ารัก แต่มีความดื้อเถียงหน่อยๆ แต่เดี๋ยวหยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเตาะอย่างเงี้ยเออมันจะออกแนวแบบกวนๆนะแต่ว่าน่ารักอะแกคู่นี้คือเหมาะกันมาก และยิ่งถ้าเกิดว่ามีซีนดราม่าหนักๆอะไรเงี้ยอีว่าคู่เนี้ยคือเอาอยู่สบายเลยเพราะว่าเราเคยเห็นผลงานของเขามาแล้ว แล้วคู่ต่อไปคู่ที่สี่ที่นึกถึงเลยอะก็คือคู่หลิงออม คือพี่หลิงเนี่ยเขาจะมีพลังงานของความเป็นสาวเท่ เป็นคนเท่ที่แบบว่าไม่ต้อง act art อะทุกคนคือในบทเนี่ยเขาเป็นตำรวจแบบปฏิบัติการพิเศษต่อต้านคนก่อการร้ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วคือถ้าพี่หลิงอะเขาจะมีความนิ่งสุขุมโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วอะส่วนน้องออมอะเขาจะมีพลังงานของความน่ารักความสดใสซึ่งถ้าให้มารับบทที่มีความหัวแข็งมีความไฟแรงแต่น่ารักอะอีฟว่าอันเนี้ยคือเหมาะกับน้องออมเลยและคู่เนี้ยแค่อีฟนึกถึงซีนที่น้องออมต้องเล่นเป็นนิษฐาแล้วต้องไปเตาะบอสตัวเองอะ <laughs> คือแบบแค่นึกก็เหยินแล้วอะและเคมีหลิงออมอะแกก็รู้คือแค่เขามองหน้ากันเฉยๆคนดูก็ฟินแล้วและคู่ที่ห้าที่อีฟนึกถึงนะก็คือคู่ของอันดากับลูกแก้วแกคู่นี้น่ารักมากคือลูกแก้วอะเขาจะแบบถ้าให้ character ที่เป็นบอสที่โตกว่าใช่ปะเขาจะมีความเป็น look ของสาว strong นิ่งๆได้เท่ได้เป็น feel แบบว่าเก็บซ่อนอารมณ์คิดว่าแบบว่าน้องลูกแก้วอะถ้าสวมบทนั้นอะแล้วแบบใส่ชุดเท่ๆหน่วยปฏิบัติการอะไรเงี้ยเออนี่ว่าได้และน้องอันดาคือน้องอันดาเขาจะมีความแบบว่าสดใส ขี้เล่นขี้หยอกอะไรเงี้ยคือเหมือนที่เราเคยเห็นในซีรีส์มาใช่ไหมก็จะแบบว่าดื้อได้เถียงกลับได้แต่ยังน่ารักอยู่คู่นี้อาจจะให้ feel แบบว่าตึงๆหน่อยแต่ฟินแน่นอนและคู่ที่หกคู่สุดท้ายที่นึกถึงตอนนี้นะก็คือลูกหมีกับซอนย่าแก คือแบบแค่นึกภาพสองคนเนี้ยเขาอยู่ในชุดของหน่วยปฏิบัติการใช่ไหมแล้วมีความเซ็กซี่ว่ะมีความเท่อะนี่คือจุดแข็งของคู่นี้เลยนะคือแบบนอกจากจะเท่นอกจากจะบู๊จะอะไรได้แล้วอะคือมันยังมี inner ของความเซ็กซี่ด้วยถ้าให้มองนะว่าซอนย่าเนี่ยอาจจะรับบทเป็นบอสเป็น character แบบว่าสาวใจเย็นจริงจังแต่น่าเกรงขามส่วนน้องลูกหมีให้เป็นนิถาน้องลูกหมีอ่ะเขาจะมีความขี้เล่นซนๆหน่อยเป็น feel แบบว่าท้าทายใจบอสถ้าเกิดให้มารับบทเป็น feel ว่าความสัมพันธ์ลับๆที่ก่อตัวในองค์กร feel เจ้านายลูกน้องอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่ฟินมากนะแกที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแค่คิดภาพคู่ จี แอล ที่เขาแบบเข้าคู่กันนะแล้วแบบมีฉากบู๊ภารกิจเสี่ยงตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนสุดท้ายคือแบบว่าสารภาพรักกันเผยความรักกันกลางดงกระสุนอย่างเงี้ยบอกได้คำเดียวว่าเสิร์ฟมาเลยค่ะคู่ไหนก็ได้เตรียมหวีดล้อคืออยากเห็นค่ะเออเมื่อกี้ลืมบอกชื่อนิยายนิยายนะคะชื่อ Operation สิบสาม หรือปฏิบัติการ สิบสาม นะคะอ่านได้ในเมปนั้นเพื่อนแต่ว่าอีฟเนี่ยมีเล่มอยู่เนาะก็คือจะอ่านเป็นแบบ book ก็ได้อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่เลยนะคะหน้าปกเป็นแบบนี้นี่ นี่คือตัวละครที่เราจินตนาการเป็นแต่ละคู่นึกออกไหมแล้วมันเท่มากคือแบบอยากเห็นเวอร์ชันคนจริงๆอะค่ะส่วนท่านเพื่อนคนไหนแบบว่าลองฟัง character ที่เล่ามาหรือแบบลองไปอ่านแล้วรู้สึกว่าเออ character แบบเนี้ยน่าจะเป็นคู่ไหนได้อีกอะในคู่ จี แอล อะลองคอมเมนต์พูดคุยเม้าท์มอยกันหน่อยและดีมากเหมือนเดิมค่ะ